สามารถช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟค่าขนมของผมได้ตามช่องทางนี้เลยครับ
ล้ออ่ะมันเร็วใช่ไหมล่ะ ยิงไม่โดนเลยอ่ะ เจอไอ้ชื่ออะไรนะ
3, 2, 1.
ด่านนี้ผมน่าจะหลอยหลังได้นะ
Get things started.
ไปยึดจุดกันเลยผมเดี๋ยวผมไปช่วยหลอยหลังให้ เดี๋ยวผมช่วยยึดจุดนี้ก่อนก็ได้ มันจะได้เร็วๆ โอเคเรียบร้อย เฮ้ยปืนครก ชิบหายแล้ว
Incoming fire.
ปืนครกว่ะท่านผู้ชม ชิบหายแล้วชิบหายแล้วปืนครกว่ะ
Noob identified. Killing spree. Well done.
เฮ้ยใครเพื่อนคนไหนก็ได้มายึดเจาะมายึดจุดกลางหน่อยเพื่อน เดี๋ยวกูเดินเดี๋ยวตูโดนปืนครกเพื่อน มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
Noob identified. Dominating. Well done. Humiliation.
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วปืนครกมา
Well done.
โอ้โหไม่ทัน บ้าแล้วชิบเป่งเลย
Noob identified.
เราพอจะหลอยให้ได้นะ
Incoming fire.
เราพอจะหลอยให้ได้นะอุ๊ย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  เยอะเยอะเกิน เยอะเกินว่ะเยอะเกินว่ะเพื่อน ไอตัวนู้นโอ้โหเพื่อนเอ้ยสู้ไม่ได้จริงเพื่อนปืนครกไอที่อยู่ข้างบนอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวนะ
Incoming fire.
โอ้โหเพื่อน สวยแล้วเพื่อนเราเจอปืนครกว่ะ
You have 10 minutes remaining. Noob identified.
ชิบหายแล้วเพื่อนเราเจอปืนครกว่ะเพื่อน ความบรรลัยบังเกิดแล้วเพื่อนเอ้ย จะเก็บตัวปืนครกนู้นยังไงดีวะ ต้องให้มันเล็งใครสักคนอ่ะเพื่อน
Cover me. Critical damage. Incoming fire. Incoming fire.
โอ้โห ไม่ได้จริงๆเพื่อนเลย
You have won the match.
เก็บมันยากมากเลย ไอ้พวกมือมีปืนคกนี่น่ากลัวมาก โอ้โห น่ากลัวจริงๆ ลำบากมากกับการจะสู้กับไอ้พวกมีปืนคกนี่ ถ้าไม่หลอยมันให้ได้นี่ยากมากเลยอะ ผมเข้าใกล้ไม่ได้เพื่อนมันเยอะเมื่อกี้โอ้โห ถ้าผมเข้าใกล้ได้นะเมื่อกี้ พอได้ช่วยเก็บอ่ะ เพราะว่าไอ้ปืน electric อ่ะมันทำ damage ได้ไง ยากยากยาก ถ้าไม่งั้นก็ต้องเจอปืนครกด้วยกันอ่ะ เขาต้องเจอปืนครกด้วยกันถึงเขาจะ แพ้ทางอ่ะ อันนี้ผมทำไม่ได้อ่ะ โอ้โห มันยากมาก โอ้ ตายตายเจอปืนครกนี่คือ จอดสนิท สู้ไม่ได้ครับ เพราะว่าปืนครกนี้อยู่ตรงไหนก็ยิงได้ทั้งนั้น
2, 1,
ขอแค่ให้เขาอยู่มุมสูง
go.
เราอยู่ที่ราบนี่คือ
Out of my way.
เสียเปรียบเลยอ่ะ เราอยู่ที่ราบนี่คือเราเสียเปรียบทันทีเลยนะ เพื่อนไปยึดจุดนี่ดีอ่ะ จุดดีอ่ะ ชิบหาย
Beacon captured.
เสียวไอ้พวกตัวไกลๆอ่ะ เสียวมันจะเป็นพวกไอ้เนี่ย อุ้ยเชี่ยเอ้ยเพื่อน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  ไอ้ยา เพื่อนโดนเพื่อนโดน
Beacon captured. Incoming fire. Boom! Beacon capture failed.
Noob identified. Beacon captured.
เดี๋ยวเพื่อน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 เดี๋ยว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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนหลบก่อนเพื่อน เชี่ยเอ้ยช่วยเพื่อนไม่ได้เลยว่ะ เราเลือดจะหมดเพราะว่าเราตัวระยะประชิดไง ลงล่างได้ไหมวะ ลงล่างแล้วก็ไปทำให้นี่ใบแล้วก็ช็อตมัน เก็บไปสักตัวยังดีวะ สักตัวก็ยังดีวะ
Humiliation.
สักตัวก็ยังดีวะ
Well done.
สักตัวก็ยังดี เอ้ยเอ้ยก็ยังดีโอ้โห โอ้โหมาอยู่มุมเดียวกันตายเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
Beacon captured. You have 2 minutes remaining. Incoming fire. We have taken the lead. Beacon captured finished. Incoming fire. Critical damage.
เพื่อนไม่ช่วยเลยครับ
Victory imminent.
แล้วผมจะทำไงครับเนี่ย ผมควรต้องทำยังไงครับเนี่ย เพื่อนไม่ช่วยอย่างนี้ผมควรทำไงครับเนี่ย
There is 1 minute left.
You have won the match.
ตัวนี้โหดนะฝั่งเราตัวนี้โหดนะ ดูดิ บาซูก้ากับปืนติดตาม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไปนะคลิปนี้ถ้ายาวเกินไปผมขออนุญาตตัดเป็น2 part แล้วกันเนาะ หรือไม่ก็อาจจะ 3-4 part อ่ะเพราะว่า มันถ้ามันยาวเกินไปผมจะเก็บเหรียญให้หมดไง ผมจะเก็บเหรียญให้หมด
3, 2, 1, go.
พอผมจะเก็บเหรียญให้หมดมันต้องชนะไงถ้าไม่ชนะมันเก็บเหรียญไม่ได้ เนี่ยระยะนี้แหละที่ผมจะต้องยิงให้ได้4ตัว เฮ้ยเพื่อนโอ้โห
First blood. Well done.
เฮ้ย
Killing spree. Well done.
เฮ้ย เออ เอ้ย อืม
Dominating. Well done.
อืม
Humiliation. Well done.
โอ้ยอืม
Beacon captured.
โอ้โหไม่คิดว่ามันบาซูก้าก็ว่าทำไมมันดูเงียบๆ
You have 2 minutes remaining.
นี่มันบุกเข้ามาเลยเหรอ นี่มันชักจะเหิมเกิมแล้วเว้ย ชักจะเหิมเกิมแล้วเว้ย
Well done. Reloading. Incoming fire. Critical damage. Unstoppable. Well done. There is 1 minute left. We are running out of time. Victory imminent. Reloading. Cover. 30 seconds remaining. You have won the match.
70 เมตรได้ปะล่ะ กี่ตัวล่ะ ระยะ70 เมตร ค่าระยะ70 เมตรนะ70 เมตรนะได้เปล่า เมื่อกี้ได้เปล่า70 เมตรนี่ไง ได้
One,
One go
go. Get out of my way.
เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวระยะไกลแล้ว เราชอบระยะใกล้ไง มันช็อตมันหลอยดิหนุก นี่
Beacon captured.
ต้องอัพหุ่นนี้ให้สูงหน่อย อัพหุ่นนี้สูงเมื่อไหร่เราก็จะใส่อันระดับที่สูงกว่านี้ได้ ปืนช็อตระดับสูงกว่านี้บอกเลยพี่น้องเอ้ย มันแน่แน่ โอ้โห โอ้มาถึงก็จะตายแล้วฉัน โอ้โหโดนตัวอื่นมาช่วย เราไม่เกิดตรงนั้นหรอก มันอีลุงตุงดังกันอยู่ เราจะเล็งตัวที่ มีความเหมาะสม ตูมแล้วก็พุ่ง เรียบร้อย ยืยยืย ยืยยืย ไปเลยไปเลยไปเลย พุ่งแตก เรียบร้อยเพื่อนจัดการ ไม่ต้องถึงมือผม มันไม่ต้องถึงมือผม มันไม่จำเป็นต้องถึงมือผมท่านผู้ชม ไม่จำเป็นต้องถึงมือผมอันนี้ท่าทางต้องถึงมือผม อันนี้ต้องถึงมือผม อุ้ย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 เจอปืนเดียวกันแล้วท่านผู้ชม อ้าว เองก็มีแล้วไม่บอก เองก็มีแล้วไม่บอก อย่ามาทำอย่างนี้ อย่ามาทำอย่างนี้อย่ามาทำอย่างนี้อย่ามา electric อย่ามา electro electric ไถ่ตรงนี้เพื่อนขอร้อง เอาแล้วเพื่อนยุ่งแล้วเรา ยุ่งแล้วเราเพื่อน เพื่อนเราต้องอัดกลับเพื่อน ไม่ได้แล้วเพื่อนอย่างนี้มันไม่ได้เพื่อนเราต้องอัดกลับ
You have 2 minutes remaining.
เราต้องอัดกลับเพื่อนต้องอัดกลับ มีตัวปืนครกเพื่อนเอ้ย เรามาช่วยแล้วเพื่อน
Killing spree. Well done. Humiliation.
Well done.
โอ้
Defeat.
มาตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยแพ้เลย ว้าว ว้าว เป๊ะเลย ทำไมตอนเราใช้ทำไมต้องโดนทำไมต้องมีคนมายุ่ง พอ เหลืออีก10 เหรียญเนี่ย เราควรจะพักหรือไปต่อดีท่านผู้ชมจะ6 โมงเช้าแล้ว เราควรจะพักหรือไปต่อ
2, 1, go. Let's get things started.
ด่านนี้จริงๆมันควรใช้สไนนะเนี่ยนะ แต่ว่าผมอยากจะเข้าไปบุกเพื่อนหน่อยมีเพื่อนใช้บาซูก้าแล้วไง โอ้โห เพื่อนเดินแบบ โอ้โหบังมาก มีภารกิจก็เปิดไมค์พูดสิเพื่อน
Beacon captured.
มีภารกิจก็เปิดไมค์พูดไม่ใช่มา โอ้
Incoming fire.
โอ้ไม่ได้เลยอ่ะมันเยอะเกินไปอ่ะเพื่อนเราไม่มีใครหลอยหลังอ่ะ เพื่อนยอมให้เพื่อน โอ้เพื่อนยอมได้ยังไงเนี่ย โอ้มันบุกถึงบ้าน สุดยอดเลย มันบุกถึงบ้านแต่เพื่อนยอมอ่ะ เพื่อนยอมให้เขาบุกถึงบ้านเหรอเพื่อน มันไม่ใช่เปล่าวะ ไม่ต้องหนี
Identified. Killing spree. Well done.
โอ้โห missile ระดับ2ดาวเลเวล5เรายังแพ้ท่านผู้ชม ก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วล่ะเนาะ ก็ต้องใช้สไน โอ้เพื่อนมันเข้าหลังได้อะเพื่อน เพื่อนปล่อยมันเข้าหลังได้อะโอ้ เจ็บมากเลยเพื่อน มันเจ็บ มันเจ็บถึงซวงเลยเพื่อนเอ้ย มันเข้าหลังอ่ะเพื่อน เพื่อนรู้ใช่ไหม ว่าการเข้าหลังมันอัปยศแค่ไหน
You have 2 minutes remaining.
เพื่อนข้างหลังโอ้โห เพื่อนเหมือนแม่งแทบไม่สู้แล้วอ่ะ โอ้โห เพื่อนบอกกูยังไงก็ได้เลยอ่ะ
Incoming fire. Killing spree. Well done. Humiliation. Well done. There is 1 minute left.
เพื่อนอย่าไปคนเดียว โอ้ เหนื่อยว่ะ เพื่อนแม่งจะไปคนเดียวให้ได้เลย
Dominating. Well done. Humiliation.
ไม่ไปคนเดียวเพื่อนไม่ไปคนเดียว
30 seconds remaining.
เราต้องไม่ไปคนเดียวเพื่อน
Smooth operator.
เราต้องไปกันเป็นหมู่คณะ ไปทางนู้นมึงก็ตายอ่ะ
3, 2, 1. Defeat.
เฮ้ย โอ้ แพ้เหรอเนี่ย เอาจริงดิ เพราะเวลาหมด ทั้งได้แต้มเรากำลังจะนำ โอ้ว้าว ระบบเกม